วันนี้นะครับมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมจะมานำเสนอนะครับสำหรับนักตกปลาทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ครับเรารู้กันอยู่แล้วครับอากาศเริ่มเย็นนะครับ แล้วก็ทำให้ปลาเนี่ยเขาไม่ค่อยกิน เนื่องด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ผมจึง นำสารเร่งตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสารเร่งขาวนะครับ สารเร่งสีขาวมานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ใน เรื่องของการกินของปลานะครับ ช่วงหน้าหนาวตอนนี้ครับ ปลามันจะกินยากโดยโดยปกติตามพฤติกรรม นะครับ ตัวนี้คุณสามารถเข้าไปผสมเหยื่อเดิมของคุณได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนและปลานะฮะ ประมาณนี้ สนใจสามารถ inbox กันเข้ามาสอบถามได้ จริงๆมันมีอยู่หลายตัวนะครับ มีทั้งตัว กระตุ้นนะครับ ตัวกระตุ้นก็มีนะครับ สารเร่งปลาก็มีนะครับ มีทั้งสารเร่งปลาถ้าเป็นกลิ่นหอม นะครับ จะมีอยู่สองตัวเป็นตัวนี้กับตัวเหลือง นะครับ แล้วก็ในส่วนของ หนอนแดงก็มีนะครับ ท่านใดสนใจที่เป็นพวกสารเร่งต่างๆนะครับ มาใช้ในการตกปลาของท่านนะครับ ช่วยกระตุ้นการกินของปลาในช่วงหน้าหนาวนี้ นะครับ อย่าลืม inbox กันเข้ามานะครับ สอบถามกันก่อนนะนะฮะพูดคุยกันก่อนหลักการเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจยังไงวันนี้ผมฝากด้วยขอบคุณครับ